สวัสดีครับ ผมครัวอาหารกับหนานศักดิ์นะครับ วันนี้มาแอ่วนะครับ เส้นทางระหว่างน้ำหมวบกับบอเบี้ยนะครับเนาะ ฐานที่นี่ห้องว่าฐานปูนกแซวนะครับ แต่วันนี้ได้มาแอ่วมาสำรวจพื้นที่นะครับเนาะ ก็เป็นดอยดีนะครับฝนตกขึ้นแล้วก็เย็นอยู่ครับ วันนี้อากาศบ่ร้อนนะครับเนาะวันนี้ อากาศแห่งน้ำนี่จะพาท่านไปไปยะอาหารนะครับ ตอนนี้เขามากลางป่าคนบอกบอกว่าต้องหลาม บอกว่าจะหลามมันหยังนะครับ ตัดไม้ไผ่แถวข้างกลางเนี่ยหลาม อาจจะเป็นหลามจีนนะครับเนาะวันนี้นะครับ เป็นยังไงก็ขอให้ติดตามนะครับว่าว่าการหลามจีนจะเป็นแบบใดนะครับ เดี๋ยวป้ากันครับครับ อันนี้หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติศรีนานที่แปดนะครับ กิ่วนกแซวนะครับเนาะนะครับสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบสามแปดนะครับ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับ กิ่วนกแซวนะครับ อยู่ในเขตของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเนาะแต่ว่าขึ้นกับเมืองแปนะครับ นี่คือเขตอุตรดิตถ์นะครับเนาะมาแล้วบ่มีไผครับ มีปะสุนัขนี่สามตัวหมาสามตัวนะครับนะครับแถวนี้ครับ อ่าจากจากตีตรงนี้นะครับ ไปบ้านน้ำหมวบ สี่สิบห้าโล ไปบ้านบ่อเบี้ยสิบห้ากิโลนะครับ ในบ้านบ่อเบี้ยสิบห้ากิโล <laughs> นี่คือหลักกิโลนะครับ ของไทยเขาถนนเลขที่หนึ่งสองสี่สามนะครับ ครับ วันนี้เขาจะมาหลามหมูนะครับไม่เอาปลาแล้วเขาจะหลามหมูใส่ใส่บอกไม้ไผ่บอกนี่นะครับที่เขาตัดมาจากป่านะครับเนาะวันนี้มาแอลไก่น้อยครับมาแอลปูนกแซวนะครับ ชายแดนจังหวัดน่านกับจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ติดกันนี่นะครับ น่านกับอุตรดิตถ์นี่ห่างกันบ่กี่กิโลนะครับ ประมาณสักหกสิบกิโลกว่ากิโลนะครับ จากบ้านน้ำหมวกไปนะครับเนาะตอนนี้เขาก็มาอยู่กลางป่านะครับเนาะเขาได้เตรียมจิ้นหมูมานะครับ เขาจะมาหลามจิ้นหมู โดยใจอ่าบอกไม้ไผ่บอกนี่นะครับที่เขาได้ตัดมานี่นะครับหลามนะครับจะจะได้เดี๋ยวก็ลองติดตามดูครับเนาะตอนนี้ไฟเขาก็ดังแล้วนะครับ
อาณาจักรปูนกแซว
นี่จีนเขากับหั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเนาะเขาจะคลุกนะครับ คลุกจีน เสร็จเรียบร้อยแล้วตามด้วยเครื่องนะครับนี่คือเครื่องแกงนะครับที่เขาได้ตำมาจากบ้านนะครับเนาะ เอามากลางปลาเขาจะคลุกจีนกับเครื่องแกงก่อนนะครับ นี่ทำแบบง่ายๆครับ หลังจากที่เขาคลุกแล้วเขาก็จะเอาจีนไปในบอกไม้นะครับเนาะ นี่นะครับ บอกไม้เราได้เตรียมไว้นะครับเนาะ ก็จะ เติมน้ำให้น้อยนะครับเนาะ มีน้ำนะครับ อ๋อ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ห้ามุกหน่อย ครับ
หลายชิ้นเนี่ย
ตอนนี้เขาก็ได้หลามจีนนะครับเนาะ อันนี้ก็คือปิ้งจีนนะครับตอนนี้ ก็รอให้มันสักกำนะครับเนาะ นี่คือบรรยากาศกลางป่านะครับเนาะ
ข้างต่างอีกอะ
บรรยากาศข้างตังนะครับแถวแถวปูนกแซวนะครับ ซึ่งเขาก็ได้มาปิ้งจีนกันแล้วก็ได้มาหลามจีนนะครับ ทำโดยบอกไม้ไผ่ ล้วนๆเลยนะครับนี่คือบอกไม้ไผ่นะครับเนาะ บอกบอกไม้ซางนะครับ
นี่เขาก็มาหลามที่
ครับตอนนี้
ไฟไฟลำเนี่ย
เขาหลามจีนจะตอนนี้ยังเดือดเลยนะครับตอนนี้ โอ้โหพอนะครับ เดือดเบิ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 ดอันนี้อันนี้เป็นหลามไข่ <laughs> นะครับ นี่ปิ้งจีน ซี่โครงนะครับอันนี้เป็นหลามกำลังเดือดเลยนะครับพอเนาะ เดือดยังเหมาะครับตอนนี้นะ สักกำก็จะเอาแล้วนะครับ โอ้ ได้ครับ จะได้น้ำ ครับ น้ำซุปมันดีเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อย
จิ้มภาษากำกา
ดูดูใจเย็นๆครับ กินน้ำกินด้วยกันนะครับเด้อ กินมันนะครับเด้อ อืม เนาะขนาด ลูกซี่โครงกับหอมมากครับ
อืม
อี พี นี้ก็จบอีเนาะฝากกดไลค์กดติดตามชมด้วยนะครับให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเด้อ วันนี้มากินข้าวกลางป่านะครับ ลาบหมูกับปิ้งซี่โครงหมูนะครับจะได้จะได้กับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
อ่า ปอปอหิวเขา <laughs>